ยายไหม
ไม่ใช่ยามลูกอันแม่ค้าพ่อค้าพ่อค้าขายเนื้อ
ดิ
He could tell He could tell where Gran had been. โดเขาก็เดินไปหายายไปเรื่อยๆ She had been in the butcher shop. หล่อนอาจจะมาที่ร้านเนี่ยนะร้านขายเนื้อเนี่ยนะฮะร้านขายเนื้อเนี่ยเพราะได้กลิ่นมาอยู่เห็นไหมได้กลิ่นของคุณยายอยู่ Jumbo thought Floppy. โอ้ยกระดูกเห็นไหม Floppy เห็นกระดูกไงกระดูกไง Jum jum โอ้ยอยากกินกระดูกจังเลยเนี่ย Floppy คิดเนี่ยไอ้พ่อค้าก็เลยบอก get out ออกไปเห็นไหม get out แปลว่าอะไรลูก
เอาไป
อ่าออกไป Yelled the butcher เห็นไหมนะคนขายเนื้อบอกว่าออกไป No dog in here นะห้ามสุนัขเข้ามาที่นี่เห็นไหม Floppy ran back into the street เห็นไหม Floppy ก็เลยวิ่งกลับไปที่ถนนอีกทีหนึ่ง I must find Gran he thought. นะฉันจะต้องหายายให้เจอให้ได้เห็นไหมเขาคิด ต่อจากนั้น Floppy ก็ดมกลิ่นไปอีก sniff Went Floppy เห็นไหม Floppy ก็เดินดมกลิ่นของยายไปเรื่อยๆ Gran has been in the bread shop โอ้ Gran คุณยายเนี่ยเดินมาที่นี่แหละเพราะได้กลิ่นยายเห็นไหมร้านอะไรลูกนี่ร้านอะไรร้านขายขนมปังใช่ไหมนี่ร้านขายเค้กใช่ไหม Get out Yelled the baker. คนขายคนขายขนมปัง คนขายเบเกอรี่ไล่ออก Get out Get out แปลว่าอะไรลูก
ออกไป
ออกไป No dog in.